ท่านประธานนะคะได้พักผ่อนนะคะ ขอเรียนเชิญนะคะ นายสนองมาลัยขวัญ
ที่เคารพ คราวนี้ทางอำเภอภักดีชุมพล โดยทาง ส่วนราชการ นายกองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้บริหารโรงเรียนกำนัน พระอาจารย์วัดเขาบางเหยหนึ่งหมื่นบาทนะครับท่านนายกตำบลจอทอง ห้าพันบาท
ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็พี่น้องที่เข้าร่วมพิธีในวันนี้ทุกท่านครับ ผมเองรู้สึกเป็นเกียรติและก็ภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธานพิธี ยกเสาเอกบ้านเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แปดสิบเจ็ด พรรษาในวันนี้ การช่วยเหลือประชาชน ผู้ได้รับความเดือดร้อนในระดับอำเภอแห่งนี้เกิดความสำเร็จขึ้นได้
ในพิธียกเสาเอกนะคะ ชาวอำเภอภักดีชุมพลนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงขอบพระคุณนะคะ ท่านประธานเป็นอย่างสูงนะคะ ท่านได้นำผ้าห่มนะคะมามอบ
ครับ ทางอำเภอภักดีชุมพลครับได้ รับข้อสั่งการจากผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับ ก็มาดำเนินการสร้างบ้านนะครับ ซึ่ง มีโครงการสร้างบ้านให้กับ ผู้ยากไร้ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ แปดสิบเจ็ด พรรษานะครับ หลังนี้เป็นหลังที่ สิบห้า ครับ ซึ่ง ตั้งงบไว้หลังละ ห้าหมื่น บาทนะครับ โดยที่ทาง นายกอบต คณะผู้ใหญ่บ้าน ทีมพลังมวลชนครับรวมทีมกันสร้างครับ ซึ่งเห็นได้ว่า พวกเราทำงานเพื่อให้ขับเคลื่อนให้กับการทำงานในระดับของวัด บ้านโรงเรียน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ มีโครงการเรื่องของ การป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับ โดยที่ให้ทาง หมู่บ้านกลุ่มพลังมวลชนได้ ขับเคลื่อนในเรื่องของการ ตรวจเข้ม ยี่สิบห้า ตราสับปะรดนะครับ ไม่ให้มีการ ขายไม่ให้มีการเสพ นะครับ แล้วก็มีการ ทำโครงการ ทำบุญที่วัด นะครับทำความดีที่โรงเรียน ส่งเงินให้กับเด็กเรียนทุกโรงเรียนในพื้นที่ของอำเภอภักดีชุมพล นะครับ ซึ่งเรามอบเงินไปทั้งหมดแล้วตอนนี้ ห้าแสนกว่าบาทครับนะครับ แล้วก็บ้านที่เราสร้างนี้เป็นบ้านที่ทางกลุ่มพลังมวลชน คณะผู้ใหญ่บ้านทีมนายกเขาร่วมกันสร้างฮะ ซึ่งหาหาเงินโดยเรา จัดทีมของ